ในการที่ โตโยต้าเองนะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ากำลังจะมีรุ่นใหม่ครับกับ Toyota Alphard แต่ผลปรากฏว่ากลายเป็นประเด็นร้อนกันขึ้นมาครับ เพราะว่าตอนนี้สำหรับกลุ่ม Grey Market นะครับ หรือว่าผู้นำเข้ารถยนต์อิสระนั้นก็พยายามที่จะแข่งกันในการเปิดตัว Alphard รุ่นใหม่กันอย่างเต็มที่ ตอนนี้หลายคนคงอยากจะรู้เลยนะครับว่า Alphard ใหม่นั้นมีลักษณะอะไร หรือว่าจะมีรูปลักษณ์แบบไหน ที่ทำให้กลุ่มผู้นำเข้าอิสระให้ความสนใจในการเปิดตัวสักขนาดนี้ ทีมข่าวกลางปีนิวส์ของเรามีรายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามครับ
ช่วงแนะนำรถใหม่กับผมพุทธิภาสุกริกเช่นเคยนะครับในช่วงข่าวกลางปีนิวส์นะครับซึ่งในช่วงนี้นะครับเราก็จะมานำเสนอรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่อยู่ในความสนใจของตลาดมาให้ผู้ชมได้รู้จักกันนะครับว่ารถแต่ละรุ่นแต่ละคันนั้นมีจุดเด่นแล้วก็อะไรที่น่าสนใจกันบ้าง
สำหรับรูปโฉมภายนอกของ Toyota Alphard ใหม่นี้นะครับก็ได้รับการปรับปรุงใหม่หมดเลยครับเริ่มจากกระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ใหม่นะครับแล้วก็หลังคาแบบ moonroof ประตูข้างซ้ายขวาและประตูหลังระบบไฟฟ้าก็เพื่อความสะดวกสบายในการเปิดปิดที่สามารถควบคุมได้จากบริเวณที่นั่งในส่วนของคนขับนะครับนอกจากนี้นะครับในส่วนของสเกิร์ตและก็กันชนหน้าก็ได้มีการดีไซน์ใหม่ด้วยเช่นกันไฟข้างและคิ้วขอบป้ายทะเบียนใหม่ไฟถอยใหม่ก็ยาวขึ้นนะครับแล้วก็มีสปอตไลท์ดีไซน์ใหม่เช่นกันรวมถึงจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับนั่นก็คือล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับที่ก็ได้ดีไซน์ใหม่มาพร้อมกับยางขนาด สองหนึ่งห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด ครับ ในส่วนของการออกแบบภายในนะครับก็ยังคงเน้นไปที่ความหรูหราทันสมัยนะครับทั้งนี้ก็เพื่อความสะดวกสบายตลอดการเดินทาง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติตรงนี้ก็ลดการสะท้อนของแสงไฟได้มากทีเดียวซึ่งก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยสำหรับการขับขี่ในเวลาค่ำคืนมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีมาตรวัดเรืองแสงแบบใหม่ที่เพิ่มขนาดให้ใหญ่ขึ้นเพื่อความสะดวกในการอ่านค่าระบบฟอกอากาศแบบนาโนอีซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีการสร้างโมเลกุลน้ำนะครับล้อมรอบประจุลบซึ่งก็ช่วยยับยั้งเชื้อโรคขจัดกลิ่นแล้วก็มลพิษในอากาศซึ่งจะทำให้ห้องโดยสารเนี่ยสะอาดหมดจดทีเดียวครับนอกจากนี้ในส่วนของแผงคอนโซลหน้าคอนโซลกลางแล้วก็หัวเกียร์ก็ได้มีการดีไซน์ใหม่หมดเช่นเดียวกันและนอกจากนี้นะครับยังได้เพิ่มความภูมิฐานด้วยการตกแต่งด้วยลายไม้ครับแผงประตูด้านข้างแผงประตูด้านหน้าแผงประตูผู้โดยสารด้านหลังและก็แผงประตูข้างผู้โดยสารด้านหลังก็ตกแต่งด้วยลายไม้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเบาะ ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังแถวที่หนึ่งที่เป็นการปรับแบบ First Class นะครับพร้อมกับที่รองขาที่พักเท้าแล้วก็มีโต๊ะกลางแบบพับได้อีกด้วยนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะปรับชิดกันหรือว่าจะให้แยกออกจากกันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับหรือว่าถ้ายังไม่พอใจก็ยังสามารถปรับให้เดินหน้าหรือถอยหลังได้ด้วยนะครับ ส่วนเบาะนั่งผู้โดยสารด้านหลังแถวที่สองก็มีที่วางแขนที่สามารถที่จะพับเก็บแบบแขวนได้อีกด้วยนะครับช่วยเพิ่มพื้นที่สัมภาระด้านหลังแล้วก็ยังครบครันด้วยความบันเทิงสมบูรณ์แบบครับผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องชอบตรงนี้แน่นอนด้วยเครื่องเล่น ดี วี ดี ซี ดี เอ็ม พี สาม ดับเบิลยู เอ็ม เอ พร้อมช่องต่อ ยู เอส บี ช่องต่อ iPod แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ยังมี Bluetooth พร้อมจอ แอล ซี ดี ระบบสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วจาก เจ วี ซี นะครับรวมด้วยจอกลาง แอล ซี ดี ขนาด สิบจุดสอง นิ้วแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือกล้องมองหลังในการถอยจอดนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีในรุ่น สองจุดสี่ จี แล้วก็ยังมี สาม สีให้เลือกนะครับซึ่งก็คือสีเงิน Silver Metallic สีขาวมุก White Pearl Crystal แล้วก็สีดำนะครับ สำหรับในส่วนเรื่องราคานะครับผมเชื่อว่า หลายๆคนที่อยากจะตัดสินใจเป็นเจ้าของเนี่ยสนใจมากทีเดียวเพราะว่ากลัวว่าราคานั้นจะน่ากลัวขนาดไหนหรือเปล่าบอกเลยครับว่าราคาตรงนี้เนี่ย น่าสนใจทีเดียวครับสำหรับรถที่อยู่ในกลุ่มแบบนี้แล้วด้วยความหรูหราภูมิฐานขนาดนี้ซึ่งในรุ่น สองจุดสี่ จี หรือว่ารุ่น สองจุดสี่ ลิตรนะครับก็มีราคาขายที่ รวมราคาของเครื่องปรับอากาศแล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วอยู่ที่ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทและอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือรุ่น สามจุดห้า จี เครื่องยนต์ วี หก สามจุดห้า ลิตรนะครับก็อยู่ที่ สี่ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทครับ
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับเวลาในการแนะนำรถใหม่ในช่วงนี้ก็ต้องหมดแรงแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมแล้วก็เจ้า Toyota Alphard คันใหม่ตัวนี้เนี่ยต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วก็ต้องขอขอบคุณสถานที่แห่งนี้นั่นคือโชว์รูม Teddy Auto Sales ถนนวิภาวดีรังสิตแห่งนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปแล้วก็มาดูนะครับว่าจะมีรถรุ่นใหม่อะไรมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันอีกสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
นั่นน่าจะเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้ตอนนี้เนี่ยตลาด
ค่ะ
Grey Market หรือว่าผู้นำเข้าอิสระนะครับต่างคึกคักเพราะรุ่นนี้เองนะครับถ้าเกิดมีการเปิดตัวออกมาแล้ว ยิ่งมีการชิงเปิดตัวได้มาเร็วเท่าไหร่เนี่ยลูกค้ายิ่งจะรีบจองมากเท่านั้น
ค่ะ อืมก็ต้องรอกันนะคะเอาละค่ะ ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ และเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารยานยนต์ในต่างประเทศนะคะ เริ่มต้นกันที่ โตโยต้าค่ะ เลี่ยงการใช้ทรัพยากรที่หายากในโลกเพื่อผลิตรถยนต์ไฮบริดค่ะ